สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกับครัวบ้านๆอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้จะมานำเสนอเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาจ้าทำยังไงเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะ ล้างหมูสามชั้นให้สะอาดด้วยด้วยน้ำเกลือเนาะล้างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะมาแล่หนังออกจ้าเสร็จแล้วก็หั่นนะคะ หั่นคำใหญ่ๆเลยนะเพราะเดี๋ยวเวลาเราจะไปทอดมันก็จะหดลงเองค่ะ อันนี้หมูสามชั้นที่แม่บ้านไปซื้อที่ตลาดนัดมามันก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันจะนิ่มๆค่ะแต่ก็พอใช้ได้จ้ะ มาเลยค่ะ เราก็อันต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มเตรียมนะคะ น้ำซอสก็จะใส่ตัวน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว หรือว่าใครไม่มีก็ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัว แล้วก็น้ำปลานะคะ ใครไม่กินผงนัวก็ไม่ต้องใส่เนาะ เอามาละลายลายค่ะ เอามาละลายคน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 ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะไปตั้งกระทะเลย กระทะยังไม่ต้องใส่ไฟให้ร้อนนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปจ้า เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ นี่เติมเข้าไปเลย นี่เล็กน้อยพอจะไม่ต้องเติมเยอะมากนะ ใส่แค่เราคั่วให้ ใส่น้ำเพื่อจะให้เราคั่วให้หมูเราแบบสุกอะค่ะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆเนาะ คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งค่ะ จนหมูเริ่มสุกแล้วก็น้ำเริ่มแห้งนะคะ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วนะคะ ตัวน้ำมันที่อยู่ในน้ำเดี๋ยวเขาก็จะออกมาเองค่ะ นี่คั่วไปเรื่อยๆซะก่อนเนาะ อันนี้แม่บ้านจริงๆแล้วนะคะ ถ้าถ้าแบบหมูสามชั้นสวยๆกว่านี้หนาๆกว่านี้มันก็จะมันก็จะ เวลาเราเคี้ยวมันก็จะฉ่ำๆหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมันมีแต่เส้นบางๆค่ะ แล้วก็เป็นแบบนิ่มๆ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ คั่วไปสักพักหนึ่งนู่นแหละ จนกว่าน้ำมันจะแห้งค่ะ พอน้ำมันแห้งแล้วเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะเริ่มออกมานะคะ นี่เริ่มแห้งแล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้วจ้า เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกมาแล้วนะจ๊ะ หมูสามชั้นนี่ทำได้หลายเมนูนะคะ ทำเมนูอันไหนก็อร่อย หรือว่าเป็นความชอบส่วนตัวของแม่บ้านก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมคะ น้ำมันเริ่มออกมาแล้วจ้า เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะได้สีสันที่เราพึงพอใจเนาะ สีสันที่มันเหลืองอร่ามหอมเรียบร้อยน่ากินอะไรประมาณนี้เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาประมาณนี้นะคะ เหลืองอร่ามงามตาจ้า เสร็จแล้วก็จะตักน้ำมันส่วนที่เขาขับออกมานะคะ ตักออกไปจ้า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน้ำมันมันเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเยิ้มเนาะ มันจะเลี่ยนค่ะ นี่ตักออกไปเลย เสร็จแล้วเราก็จะราดด้วยน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันแป๊บเดียวนะคะ ให้รีบตักออกเลยนะคะ นี่ตักออกได้เลยนะคะ แต่แม่บ้านจะกินไม่เหมือนชาวบ้านเขาค่ะ แม่บ้านจะชอบกินแบบน้ำตาลไหม้นะคะ ชอบกินแบบน้ำตาลไหม้แล้วก็น้ำปลาเริ่มมีกลิ่นไหม้นิดนึง มันจะรู้สึกว่ามันจะหอมมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะเหนียวๆนะคะ น้ำตาลมันจะติดหมูแล้วมันก็จะเหนียวๆนิดนึง ใครที่ไม่ชอบเหนียวๆก็ ก็รีบตักออกเลยนะคะ ก่อนที่น้ำตาลจะไหม้ค่ะ นี่น้ำตาลไหม้แล้ว น้ำตาลไหม้แล้วให้รีบตักออกเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้หนักกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวมันจะขมเนาะ ก็รีบตักออกไปเลย เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมเอ่ย ถ้าคิดว่าน่ากินก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า